มาเพิ่มความอร่อยให้เมนูธรรมดาที่สุดแสนธรรมดาอย่างโกโก้เย็นให้น่าดื่มมากยิ่งขึ้นกันครับ และสูตรนี้นะครับก็เป็นสูตรสำหรับแก้ว 16 ออนซ์เลย มาพร้อมขวดสุดน่ารักที่เอาไว้เพิ่มยอดขายที่ร้านด้วยครับ เตรียมส่วนผสมแล้วมาทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ที่ขาดไม่ได้ในคลิปนี้นะครับก็ต้องเป็นนี่เลยไซรัปเฟชชี่รสส้มนะครับที่ทั้งหอมและเนื้อยังเข้มข้นอีกด้วย ส่วนผสมแรกนะครับ นมสด 90 ml ผสมกับไซรัปส้มของเฟชชี่ปริมาณ 30 มิลลิลิตร เพื่อนๆสามารถปรับรสเรื่องไซรัปได้นะครับ หวานน้อยใส่ 20 คนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วพักทิ้งไว้ก่อนนะครับ เราจะมาเตรียมส่วนผสมถัดไปกันเลยครับ น้ำร้อน 2 ออนซ์ครับ ละลายกับผงโกโก้ 2 ช้อนโต๊ะครับ คนให้ละลายด้วยเครื่องตีไฟฟ้าแบบนี้ไปเลยนะครับ วิธีนี้เนี่ยสามารถประหยัดเวลาได้ดีเลยครับ คนเสร็จแล้วเราไปเทใส่แก้วและขวดกันเลย เทชั้นล่างแล้ว ตามด้วยน้ำแข็งจนเต็มแก้วเลยครับ ต่อด้วยราดโกโก้เข้มข้นที่เราเตรียมไว้ก่อนหน้านี้ครับ ปิดฝาแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ กับเมนูโกโก้ส้ม 16 ออนซ์ ก่อนจะดื่มอย่าลืมคนและเขย่าขวดกันด้วยนะครับ ใครที่อยากเพิ่มยอดขายให้ที่ร้านแบบนี้ ก็ลองเอาสูตรและแพ็กเกจนี้ไปขายที่ร้านดูครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ